กีรติกร เที่ยวเลาะเล่น
ไทยพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ สามร้อยแปดสิบสอง คน ผู้ติดเชื้อในประเทศ สิบสี่ คน ผู้ติดเชื้อจากจังหวัดสมุทรสาคร ห้า คน ผู้ติดเชื้อจากจังหวัดสมุทรปราการ สาม คน ผู้ติดเชื้อจากกรุงเทพมหานคร สอง คน ผู้ติดเชื้อจากจังหวัดนครปฐม สอง คน ผู้ติดเชื้อจากจังหวัดตาก หนึ่ง คน และผู้ติดเชื้อจากจังหวัดอยุธยา หนึ่ง คน ผู้ที่ติดเชื้อในแรงงานต่างด้าว สามร้อยหกสิบ คน ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้า State Quarantine จำนวนแปด คนได้แก่ผู้ที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกา สาม คน ผู้ที่เดินทางมาจากคูเวต หนึ่ง คน ผู้ที่เดินทางมาจากซูดาน หนึ่ง คน ผู้ที่เดินทางมาจาก ยู เอ อี หนึ่ง คน ผู้ที่เดินทางมาจากยูเครน หนึ่ง คน และผู้ที่เดินทางมาจากอังกฤษ หนึ่ง คน สรุปสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า โดยศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สบค ของไทยวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ป่วยยืนยัน ห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า คน เพิ่มขึ้น สามร้อยแปดสิบสอง หายป่วยแล้วรวม สี่พันห้าสิบสาม คน รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน เสียชีวิตรวม หกสิบ คน อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากเรา กันและหยุดยั้งการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า มาตรการทางสาธารณสุขทั้งด้านสุขอนามัยส่วนบุคคลและอนามัยสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการชะลอการแพร่กระจายของเชื้อโรค เพื่อใช้เป็นมาตรการป้องกันโรคในชีวิตประจำวันของทุกคน จึงมีคำแนะนำดังนี้อยู่บ้านหรือในที่พักเมื่อเจ็บป่วย ปิดปากและจมูกโดยใช้กระดาษทิชชู่ หรือในกรณีที่หาไม่ได้ควรงอศอกของตน เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของน้ำมูกและน้ำลาย และให้กำจัดกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วทิ้งทันที โดยใส่ถุงปิดมิดชิดเพราะเป็นขยะติดเชื้อแล้วล้างมือและข้อศอกด้วยน้ำและสบู่ทันที ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำสะอาด หากไม่สะดวกให้ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดพื้นผิวและวัตถุที่สัมผัสบ่อยๆด้วยน้ำสบู่ น้ำยาฆ่าเชื้อและน้ำท่านสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันและลดการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำท้องถิ่น